เด็กดีมีสุขนิสัยที่ดี10ประการ สุขบัญญัติ10ประการ คือ ข้อกำหนดที่ควรปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจนเป็นนิสัย ผู้ที่ปฏิบัติตามสุขบัญญัติ10ประการ จะเป็นคนมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง มีสมรรถภาพในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม สุขบัญญัติ10ประการได้แก่ 1. อาบน้ำวันละ2ครั้ง แล้วปิดน้ำหลังใช้เสร็จทุกครั้ง และใส่เสื้อผ้าที่สะอาด 2. แปรงฟันให้สะอาด อย่างน้อยวันละ2ครั้ง ใส่ยาสีฟันให้พอดี และปิดน้ำหลังใช้เสร็จทุกครั้ง 3. ล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร แล้วปิดน้ำหลังใช้เสร็จทุกครั้ง 4. รับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ ให้ครบทุกมื้อ และรับประทานอาหารให้หมดจานทุกครั้ง 5. ดื่มนมเป็นประจำ และดื่มให้หมดทุกครั้ง 6. ดื่มน้ำสะอาดให้หมดแก้ว อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว 7. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 8. นอนหลับพักผ่อนอย่างน้อยวันละ 8-10 ชั่วโมง และปิดไฟก่อนนอนทุกครั้ง 9. ถ่ายอุจจาระให้เป็นเวลาและทำความสะอาดทุกครั้ง 10. ทำจิตใจให้แจ่มใสและอารมณ์ดีอยู่เสมอ ดังนั้นเราจึงควรปฏิบัติสุขนิสัยที่ดี10ประการอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เติบโตแข็งแรงและปลอดภัยห่างไกลจากโรคต่างๆ